สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ ราศีมิถุนธาตุลมค่ะ วันที่ 1 ธันวาคม 2565 ยาวไปถึง 8 มีนาคม 2566 นะคะ ดาวมฤตยูลี้ลับเร้นลับภัยเหตุเพศภัยทายดาวมฤตยู มฤตยูย้ายถอยหลังเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะของชาวมิถุนนะคะ มฤตยูลี้ลับปุบปับเปลี่ยนแปลง จะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านนะคะ ว่ามฤตยู ตอนที่เกิดนั้นมฤตยูอยู่ ในตำแหน่งของราศีอะไรนะคะ การปฏิวัติปฏิรูปปุบปับการเปลี่ยนแปลงจะดีหรือร้ายนั้นเป็นเรื่องราวของ การไม่คาดฝันนะคะ มาดูกันค่ะว่า มฤตยู จะนำลาภอะไรมาให้กับ เพื่อนๆชาวมิถุนนะคะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารค่ะ กำลังจะโชคดีค่ะตนเอง สิ้นสุดการรอคอยนะนี่ตามกันมาตั้งแต่อดีตชาติค่ะนะไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ มาร่วมกันแก้ไข ปัญหานะคะณปัจจุบันชาติสิ้นสุดการรอคอยนะคะ มีบุตรหลานบริวารมาเกี่ยวข้องค่ะ มีโอกาส นะ ถ้าไม่ใช่ ลูกครึ่งนะคะ ก็จะเป็น คนที่ ตามติดกันมา มาร่วมกันช่วยแก้ไข เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ในอดีตชาติไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ นะ ที่มา แต่งงานแล้วค่ะ แต่งงานการได้รับความอุปถัมภ์ส่งเสริมได้ลาภจากบุตรค่ะ บุตรนำลาภมาให้ค่ะ ทำให้ชีวิตปุบปับเปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดฝัน ได้พบคู่ค่ะ มีสัตว์เลี้ยงแสนรักมีความมั่นคง ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะ ทำความดีงามต่อไปค่ะ นะ อสุรินราหูค่ะได้ลาภจากราหูมฤตยูอยู่ในเรือนลาภะ มีดาวราหู อยู่ด้วยนะ สิ่งที่ปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรนะต้องพอใจค่ะ นะ ราหู ความต้องการไม่สิ้นสุดนะคะเมื่อได้แต่งงานแล้วค่ะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร อยากอะไร คู่ ไม่ได้มาหนึ่งค่ะตามติดกันมาเราเกิดมาหลายภพหลายร้อยชาตินะคะ ลาภจากราหูค่ะ การแต่งงานค่ะ ไม่เอาเปรียบใคร นะต้องมีสติ อย่าให้ใครมาเอาเปรียบค่ะ นี่ได้ลาภจากราหูนะคะ ถ้าได้ลาภนี้ถ้า จะเสี่ยงการ แข่งขัน โครงการนี้ไปยาวๆมีโอกาสได้ลาภนะคะ ได้ลาภ จาก การแต่งงานค่ะนะ การเงินรายได้นะสิ่งที่ได้มาแล้ว การลงทุนมีความเสี่ยงราชินีพระจันทร์เหรียญก็มีสองด้าน การงานอาชีพก็ได้การเงินรายได้จากอดีตที่เกิดขึ้นแล้วได้เรียนรู้นะคะ งาน ช่วยเหลือคนอื่นนะแพทย์หมอพยาบาลการงานอาชีพไม่ต้องเสียขันหมากมั่นนะ ได้พบคู่อุปถัมภ์ค่ะ ผู้สนับสนุนคนตัวใหญ่ๆท้วมๆนั่นแหละค่ะคู่ของเขา มีสิ่งแลกเปลี่ยน นะให้แก่อีกฝ่ายก็เลยได้รับการสนับสนุน อันนี้เรียกว่า ถ้าเราเรียกว่าเป็น เจ้าหนี้ลูกหนี้ค่ะ มีกรรมเก่าค่ะอีกคนที่ไม่ได้แต่งงานนั้นก็เป็นเรื่องราวของ ไม่ใช่เจ้าหนี้ลูกหนี้เราแหละนะก็ มุ่งไปที่การงานบริหารงานสตรีงานถูกฉลกชกเฉลานะเกี่ยวข้องกับ แม่แม่ งานคนสวยคนงาม งานนี้ ยินดีรับใช้มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับอีกฝ่ายนะคะอันนี้ก็ อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากได้อะไรก็ได้แต่งงานแล้วลาภผล สามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคผ่านพ้นไปได้มีสิ่งแลกเปลี่ยนก็คือการเงินค่ะ นะ ก็ได้ บริหารการงานนะร่วมกัน จากเพื่อนร่วมงานนะงานนี้ก็มีญาณสัมผัสสนใจในศาสตร์วิชาลี้ลับนะคะ งานทางด้านการแพทย์นะคะ รุ่งเรืองค่ะงานนี้ก็ได้ลาภจากการเดินทางไกลค่ะ ร่วมกันกับคนรัก การเดินทางไกลนี้ก็ทำให้ได้พบกับ สิ่งที่ได้มานะการงานค่ะ ได้เรียนรู้จากอดีตต่อยอดต่อไปค่ะ พอใจและ มีสตินะคะ มุ่งมั่นไปที่อนาคตอันใกล้ไม่ไกลภายภาคหน้าก็รวยนะคะจากราหู ได้ลาภจากราหู อยากได้อยากมีอยากเป็นก็เดินทางไปหาลาภผลรุ่งเรืองโครงการนี้ไปยาวๆเลยนะคะ ก็ได้รับ ความสำเร็จนะ ได้รับการอุปถัมภ์ อยู่เบื้องหลัง จากการสิ่งที่ตนเองได้มานะได้ลงทุนร่วมกันกับคู่นะก็เลยเกิดความมั่นคงมีสัตว์เลี้ยงแสนรักไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะมาร่วมกันแก้ไขในปัจจุบันชาตินะคะ อันนี้ได้ลาภจากราหูและ ลาภผลจากมฤตยูหรือลับเล้นลับเนี่ยนะคะได้มาจากการ ได้พบกับคู่ ตามติดกันมาค่ะ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กันและกันค่ะ กงล้อกงเกวียนเริ่มหมุนเวียนไปนะเป็นมรดกตกทอดนะ เขานำพามาให้ค่ะนะ ไม่มีอะไรมาได้ฟรีค่ะเสาในเรือนเสา Wheel of Fortune มรดกตกทอดการเดินทางก็ได้มรดกหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาใหญ่โตณเมืองกรุงแห่งหนึ่งนะ ในรอบ30ปีต่อมาการยกย้ายเปลี่ยนแปลง ก็ได้ทำการงานได้รับการอุปถัมภ์อยู่เบื้องหลังนะคะเสาในเรือนเสาเข้มแข็งเล็งไปที่การเงินรายได้ จากราชินีพระจันทร์ บุญบารมีเก่านะคะก็ได้ไม่ต้องเสียขันหมากมั่นนะ เขานำมาให้ค่ะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะทำความดีต่อไป ก็ได้ทำงานบุญงานกุศล ดวงตาเห็นธรรมแล้วธรรมะก็คือธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็ สวดมนต์ถือศีลปฏิบัติธรรมภาวนาด้วยนะคะ กับสิ่งที่ เราได้มา จากเจ้าหนี้ลูกหนี้ค่ะ กงล้อกงเกวียนเริ่มหมุนไปนะอสังหาริมทรัพย์เข้มแข็งใหญ่โตค่ะได้บริหารด้วยความเข้มแข็งอุปสรรคปัญหาก็ผ่านพ้นไปนะคะได้ทำการงานการเงินที่ได้ จากการได้รับ จากราหูค่ะ ได้ลาภจากราหู มีเสน่ห์นะคะกับเพศตรงข้ามโดยไม่เปิดเผยค่ะ ขยันการงานที่ชำนาญช่ำชองค่ะ ลาภนั้นก็ เลือกได้หนึ่งเดียวค่ะ ขยันการงานต่อไปค่ะโชคดีจากงานนี้นะคะขยันขันแข็ง มีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะความรุ่งเรือง การรับการสนับสนุนจากเจ้านายจากผู้ใหญ่นะคะ จากเด็กน้อยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ได้พบกับความมั่นคงมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินอสังหาได้ทำการงาน งานนี้ก็รวยค่ะเป็นเศรษฐีค่ะ การเงินค่ะ จากราชินีพระจันทร์ไปเกี่ยวข้องกับกรรมอาชีพปัจจุบันกรรมการงานอาชีพงานแพทย์หมองานช่วยเหลือคนอื่นงานยินดีรับใช้ งานบุติกงานความสวยความงามมีสิ่งแลกเปลี่ยนก็มีผู้สนับสนุนก็คือนี่แหละนะ ท่านชาวราหู คนต่างที่ต่างถิ่นต่างชาติแดนไกลนำลาภโดยไม่คาดฝันมาให้นะคะลาภนี้ก็ทำให้ตนเองได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้มาร่วมการงานเกิดการเงิน รายได้ก้อนโตเลยนะคะ ของแถมค่ะ ก็เดินหน้าต่อไปนะคะที่เริ่มลงมือทำติดต่อค้าขายคนต่างที่ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกลค่ะ การเริ่มต้นเริ่มที่ก้าวแรกต่อไปค่ะ ได้ลาภจากราหูค่ะ และได้ลาภจากมฤตยูลี้ลับเร้นลับนะ ได้มาจากความปรารถนาอันแรงกล้านะคะ อสุรินราหูครูท่านทักนะคะ ได้ลาภ ที่ ได้มาจาก บุญเก่านะคะ จากคู่เนื้อนาบุญค่ะ สนับสนุนการงานนะมาตามเป็นเวลาค่ะนะกงล้อกงเกวียนเริ่มหมุนเวียนไปที่เหลือเราลงมือทำค่ะไม่มีอะไรมาฟรีๆค่ะมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับอีกฝ่าย เป็นคนสวยคนหล่อคนงามนะคะบิวตี้เหมือนดอกโบวโผล่จากโคลนตมขึ้นสู่น้ำค่ะ ทำบุญทำกุศลนะคะ ทำความดีงามต่อไป ดูชลิงอยู่แวดล้อมกับธรรมชาตินะคะสายลมแสงแดดค่ะ อย่ามุ่งแต่หาลาภผลการเงินนะคะ รับสายลมแสงแดดด้วยนะคะ กับการเริ่มต้นเดินทางเจรจาค้าขายค่ะ ไม่หลงทางแล้วค่ะ Direction นะมีป้ายบอกทางแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ รุ่งเรืองก้าวหน้า จากความปรารถนานะคะ เชี่ยวชาญชำนาญมาก มีเสน่ห์ค่ะ ได้ลาภ จากความ ปรารถนาที่ลึกข้างในจิตใจตนเองค่ะ อนาคตใกล้ไม่ไกลก็รวยจากความชำนาญเชี่ยวชาญหาลาภผล จาก ผู้คนนะคะมาร่วมชุมนุม สนับสนุน การเงินรายได้ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร ขยายผลต่อไป ได้ลาภจากราหูค่ะ ราหูก็คือ เป้าหมายเนี่ยไปยาวๆเลยนะคะ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะผู้อุปถัมภ์นะคะการได้รับการสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะด้วยผลบุญกรรมเก่านะคะปลูกไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคะ ทำความดีงามต่อไปค่ะ โชคดีนะคะ ลองเสี่ยงโชคดูนะคะ